สวัสดีค่ะทุกท่านที่มีอายุระหว่าง 40-50 ปี โดยเฉพาะอายุ 60-70 ปี มีอาการปวดกระดูกและข้อจนทำให้นอนไม่หลับและกินไม่ได้ เดินไม่ได้ด้วยเคลื่อนไหวก็ลำบาก เพราะว่าปวดข้อเข่าข้อขาข้อแขนข้อไหล่อย่างต่อเนื่องนะคะ และต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดไว้นี้เด็ดขาด จะทำให้ทุกคนเนี่ยกลับมาแข็งแรงได้ใน 3 เดือนอย่างแน่นอนค่ะ นี่เลยค่ะ ขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับผลิตภัณฑ์สุดยอดสำหรับผู้ที่มีอาการปวดกระดูกและข้อต่อ น้ำนมเหลืองสูตรพิเศษสำหรับผู้ที่มีอาการปวดกระดูกและข้อต่อฮาลินแคนซีโดยเฉลี่ยแล้วคนไทย 6 ใน 10 คนที่มีอายุระหว่าง 40-80 ปี ได้ดื่มแคลเซียมฮาลินตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีผลข้างเคียงใดๆ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้มีคอมเมนต์เข้ามานะคะ จากพี่ฟ้าค่ะ พี่ฟ้าบอกว่าตอนนี้อายุ 67 ปีค่ะ เป็นโรคเสื่อมที่กระดูกสันหลังนะคะ ส่วนคอ 2 เส้น แล้วก็ยังมีอาการปวดนะคะที่ข้อแล้วก็ชาไปหมดเลยจะดีขึ้นไหมคะถ้าทานตัวนี้อ่ะต้องบอกงี้ค่ะว่าตัวฮาลินแคนซีตรงนี้นะคะ เป็นอาหารเสริมบำรุงกระดูกและข้อต่อนะคะ ที่ดีมากๆเลย แล้วก็ส่วนผสมหลักของเขาก็คือน้ำนมเหลืองนะคะ และเทคโนโลยีกระดูก CCT ค่ะ พิเศษแล้วก็ยังช่วยฟื้นฟูข้อต่อจากสหรัฐอเมริกา เพื่อช่วยเสริมนะคะในเรื่องของแคลเซียม D3 K2 แล้วก็วิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นถึง 13 ชนิดค่ะ ช่วยให้การเราสร้างเนื้อเยื่อนะคะ กระดูกแล้วก็กระดูกอ่อนใหม่นะคะ พร้อมยังช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ เมื่อคุณทานฮาลินแคนซีเนี่ย คุณจะไม่มีอาการปวดหรือว่าพวกรอยแดงที่ข้อต่ออีกต่อไปเลยค่ะ เอาละค่ะ คอมเมนต์ต่อไปนะคะเขาบอกว่าเนี่ยฉันเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมมา 10 ปีแล้วเศร้ามากเลย ต้องเดินด้วยไม้เท้านะคะ นมนี้มาจากประเทศไทยได้ผลดีไหมคะ โอ้โห ต้องบอกว่าหลังจากที่ต่อสู้กับความเจ็บปวดมา 10 ปีนะคะ ใครที่ได้ดื่มฮาลินแคนซีนะคะ ต้องบอกว่ามุ่งมั่นที่จะปรับปรุงนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะผลิตในประเทศไทยด้วยเทคโนโลยี แล้วก็ส่วนผสมที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกานะคะ ผลิตในโรงงานที่ได้มาตรฐานสากล ปลอดภัยแน่นอนค่ะ คุณเพียงแค่ต้องให้ฮาลินแคนซีนะคะ 1 แก้วทุกวันนะคะ เพื่อหยุดอาการปวดข้อแล้วก็สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ เฉพาะในไลฟ์สดวันนี้เท่านั้นนะคะ คุณสามารถซื้อตัวฮาลินแคนซีตัวนี้นะคะ มีโปรโมชั่นค่ะ ซื้อ 3 แถม 1 ซื้อ 4 แถม 2 ซื้อ 5 แถมไปเลยค่ะ 3 ยิ่งซื้อมากราคาก็จะยิ่งถูกลง ต้องบอกว่าของมีจำนวนจำกัดนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ทิ้งหมายเลขโทรศัพท์ของคุณได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะได้รับคำปรึกษาและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในการสั่งซื้อค่ะ ฮาลินแคนซีมีข้อโดดเด่น 5 ประการที่จะช่วยให้เสริมกระดูกและทำให้กลับมาแข็งแรงค่ะ ประการแรกนะคะฮาลินแคนซีเนี่ยมีแหล่งน้ำนมเหลืองนำเข้าจากกลุ่มจัดหาน้ำนมเหลืองชั้นนำในสหรัฐอเมริกา เพิ่มการจัดหาแอนติบอดีตามธรรมชาติมากกว่าน้ำนมอื่นถึง 100 เท่า และยังช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายในการที่เราต่อสู้กับโรคภัยต่างๆ ลดความเสี่ยงของการติดเชื้อทางระบบกล้ามเนื้อและกระดูก ประการที่ 2 นะคะ สูตรฟื้นฟูกระดูกและข้อ CCT โคลิน คอลลาเจน ทอรีนนะคะ เอกสิทธิ์เฉพาะจากสหรัฐอเมริกา สร้างกลไกที่ส่งผลต่อกระดูกและข้อที่เสียหายนะคะ เพื่อช่วยลดอาการปวดกระดูกอย่างรวดเร็ว แถมยังช่วยฟื้นฟูและฟื้นกระดูกให้กลับมาแข็งแรง รองรับความคล่องตัวและความยืดหยุ่นที่เพิ่มขึ้น ประการที่ 3 ในน้ำนมฮาลินแคนซีตัวนี้นะคะ มีซุปเปอร์แคลเซียม 3 ชนิดค่ะอะความิน F แคลเซียมดิเลตนะคะ แคลเซียมฟอสเฟต การดูดซึมของแคลเซียมเนี่ยสูงกว่าแคลเซียมอื่นถึง 4 เท่าค่ะ รองรับการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อนะคะ และก็ยังช่วยรักษาความทนทานของร่างกายค่ะ ปล่อยฮอร์โมนและก็เอนไซม์ที่ช่วยสนับสนุนการทำงานของร่างกายค่ะ ส่วนประการที่ 4 นะคะ ตัวฮาลินแคนซีตัวนี้นะคะ ช่วยให้ร่างกายเนี่ยเสริมวิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญถึง 13 ชนิดต่อร่างกายค่ะ เช่น D3 K2 E และ C ค่ะ ช่วยให้กระดูกและก็ข้อของเราที่แข็งแรงและอ่อนนุ่มนะคะทำให้สุขภาพเราเนี่ยได้มีการพัฒนากล้ามเนื้อกระดูกนะคะ แถมยังช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนอีกด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะ ประการที่ 5 นะคะ สินค้าเนี่ยมีเอกสารครบถ้วนค่ะ ตัวฮารินตัวนี้นะคะ เขายังมีความมุ่งมั่นในการตรวจสอบเอกสารนะคะ ทดสอบอย่างครบถ้วนนะคะ แล้วก็ยังมีใบรับรองความปลอดภัยนะคะของ US FDA อนุญาตให้เผยแพร่โดยกระทรวงสาธารณสุขของสหรัฐอเมริกา ไทยและญี่ปุ่นค่ะ และนี่นะคะคืองานวิจัยทั้งหมดนะคะของตัวฮารินแคนซีนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยได้รับการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์นะคะ จึงมั่นใจในคุณภาพและความปลอดภัยอย่างแท้จริงค่ะ ดื่มฮาลินแคนซีทุกวันนะคะ ด้วยสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ กระดูกและข้อต่อก็จะดีขึ้น ส่วนคนที่มีอายุระหว่าง 60-70 ปี หรือว่าแม้แต่ 80 ปีขึ้นไปนะคะ กระดูกและข้อต่อเนี่ยก็ยังคงมีความยืดหยุ่นแข็งแรง เคลื่อนไหวได้ง่ายดี ไม่ต้องกังวลเรื่องกระดูกอีกต่อไปค่ะ และก็ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานจากอาการปวดกระดูกและข้อต่อเรื้อรังอีกด้วยค่ะมีคอมเมนต์มานะคะ มาค่ะ มีคอมเมนต์มาเพิ่มเติมนะคะ บอกว่านมนี้ดีมากๆเลย ดื่มประจำมา 2 เดือนแล้วไม่เจ็บเลย อีกคอมเมนต์นะคะ บอกว่าพ่อของฉันเนี่ยเป็นเกาต์แล้วก็เห็นอาการบวมน้อยลงหลังจากที่ใช้ฮารินแคนซีตัวนี้ ฉันจะซื้อให้เขาต่อไป อีกคอมเมนต์นะคะบอกว่าฉันกับสามีอายุแค่ 45 แต่ยังดื่มฮาลินแคนซีเพราะนมนี้อร่อยแล้วก็ดีมากๆหูยต้องบอกว่าขอบคุณนะคะทุกคำติชมจากพวกคุณมากๆเลยที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ฮาลินแคนซีนะคะต้องขอขอบคุณนะคะแล้วก็ทุกคนที่ไว้วางใจค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมต่อให้แพลวพูดมากเท่าไหร่นะคะก็ไม่เหมือนกับที่ทุกท่านเนี่ยลองซื้อมาทานเองค่ะ เฉพาะในไลน์นี้นะคะต้องบอกว่ามีผู้ใช้งานถึง1ล้านคนในประเทศไทยมีโปรโมชั่นที่ไม่ซ้ำใครค่ะซื้อ3แถม1ค่ะทุกคนแล้วก็ซื้อ4แถม2ซื้อ5แถม3และยิ่งซื้อมากนะคะราคาก็จะยิ่งถูกลงและต้องบอกว่ามีจำนวนจำกัดนะคะใครที่สนใจนะคะกรุณาเนี่ยทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของคุณเอาไว้นะคะเพื่อที่จะรับคำปรึกษาและคำแนะนำในการสั่งซื้อค่ะหากเหมือนกับนมตัวนี้นะคะไม่ต้องกังวลเลยนะคะทุกคนต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยมีผลต่อระบบย่อยอาหารของคุณหรือไม่ดังนั้นเนี่ยฮาลินแคนซี 100% เรามุ่งมั่นที่จะดื่มได้โดยไม่มีปัญหาใดๆค่ะหากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับพวกลำไส้นะคะหลังจากที่ทานตัวนี้เข้าไปแล้วนะคะลำไส้ของคุณเนี่ยก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะการย่อยอาหารก็ดีขึ้นด้วยค่ะเนื่องจากตัวนี้นะคะเขามีน้ำนมเหลืองนะคะซึ่งเป็นส่วนผสมทองนะคะในการสร้างระบบย่อยอาหารที่ดีให้กับร่างกายนั่นเองค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะผู้ป่วยโรคเบาหวานและโรคอ้วนเนี่ยสามารถใช้ตัวฮาลินแคนซีได้อย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าตัวนี้นะคะไม่มีน้ำตาลสารอาหารความหวานของนมทั้งหมดนะคะและยังได้มาตรฐานด้วยนะคะรวมไปถึงนมส่วนผสมต่างๆเนี่ยก็ไขมันต่ำนะคะดังนั้นเนี่ยแม้ว่าคุณจะเป็นโรคเบาหวานหรือว่าเป็นโรคอ้วนเนี่ยก็สามารถดื่มฮาลินแคนซีได้อย่างสบายเลยค่ะเพราะจะช่วยให้ร่างกายของคุณมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะต่อสู้กับโรคเบาหวานได้อีกด้วยเพราะโรคเบาหวานเนี่ยทำให้เราต้องอดอาหารงดน้ำตาลพวกขนมหวานทำให้ขาดสารอาหารแล้วก็น้ำหนักลดดังนั้นนะคะจึงต้องเสริมโภชนาการด้วยนมฮาลินแคนซีตัวนี้เลยค่ะทุกคนคะต้องบอกว่าการลงทุนด้านสุขภาพเนี่ยเป็นการลงทุนที่ทำให้กำไรได้มากที่สุดไม่มีอะไรคุ้มค่าไปมากกว่าสุขภาพของคุณถูกไหมคะอย่าปล่อยให้โรคกระดูกและข้อต่อของคุณเนี่ยแย่จนเดินไม่ได้จนต้องพึ่งพาลูกหลานในทุกๆกิจกรรมนะคะก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกว่าการที่เราเนี่ยเป็นทุกข์ของตัวเราเองเนี่ยมีขาแต่ว่าเหมือนไม่มีเดินไม่ได้เจ็บปวดทำอะไรไม่ได้นะคะดูแลแบบลำบากนะคะและที่สำคัญเนี่ยค่าครองชีพแพงสุขภาพก็อ่อนแอลงเรื่อยๆนะคะซื้อนมฮาลินแคนซีตัวนี้นะคะอ่ะมาค่ะและนี่ก็บอกว่าคุณฟ้านะคะ5กล่องค่ะโอ้โหไม่ว่าจะเป็นนี่มีอีกนิดนึงนะคะคุณนิดค่ะขอซื้อ3กล่องค่ะโอ้โห คุณหน่อยบอกว่าซื้อครบ 4 กล่องแล้วค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ และยังมีนะคะนี่ต่อไปนะคะ คุณโน้ตบอกว่าซื้อ 1 แพ็คจำนวน 10 กล่องให้แม่ไปส่งในที่อยู่ตามนี้นะคะ โอเคค่ะ คนไทยหลายล้านคนเนี่ยรักษาโรคกระดูกแล้วก็ข้อของตัวเองได้สำเร็จนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ตัวฮาริแคซีมากๆ ทุกคนเนี่ยได้มีชีวิตนะคะ แล้วก็มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีขึ้นนะคะ หากคุณกำลังประสบอาการปวดกระดูกนะคะ ต้องบอกว่าถ้าเกิดซื้อตัวนี้ไปทานเนี่ยแน่นอนค่ะว่าจะทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้นนะคะ เฉพาะในไลน์นี้เท่านั้นนะคะ คุณสามารถซื้ออันนี้ได้นะคะ ของแท้ 100% และยังมีราคาพิเศษสุดๆนะคะ ต้องบอกว่าเป็นราคาที่น่าตกใจมากเท่าที่เคยมีมาเลยค่ะ รับรองได้ว่าทั้งคุณภาพนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยจะไม่ถูกเท่าในไลฟ์สดในตอนนี้นะ บอกเลยว่าทุกท่านเนี่ยต้องซื้อเลยตอนนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นของขวัญส่งเสริมการขาย แล้วก็มีจำนวนจำกัดค่ะคุณผู้ชม ดังนั้นนะคะ ใครสนใจเนี่ยก็สามารถซื้อฮารินแคซีตอนนี้เลยค่ะ